เป็นเค้ก น้องเป็นเค้ก กิน ยังวะ ไอศครีมติมวัว จะหัว ติมวัวติมวัว ติมวัวติมวัว
อาหารเด็กน้อย
อาหารเด็กน้อย อาหารเด็กน้อยผู้ใหญ่กินดีกันแล้วแต่ได้กิน จานต้นห่อน <coughs> ติมร้อนๆ
ไอติมตกตัวนี้เรา
โอ้ ว่ามันตัด นี่แล้ว ดินก็ได้12รถอีก3รถ ที่แรกว่า12 13แล้ว งงเบิดให้มันนับเอง1กอง2กอง3กอง4กอง5กอง6กอง7กอง8กอง9กอง10 11 12อีก3รถ นี่เดี๋ยว ต้องเบิ่งอีกพี่น้อง น้องเค้ก
ในนี้มันมีเลือดด้วยอ่ะ
ไม่ใช่เลือดแตงโมแตก <laughs> มันหล่นแตกแตงโม
เอ้ย
หล่นแตก
ไปแล้วนะ
ไปเลยเดินดีๆล่ะ อย่าวางกับหล่นนะ ไปละได้แตงโมอุ้มเป็นลิงน้อยอุ้มแตงไปแล้วว้าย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  เดี๋ยวได้สักนิดละ เดี๋ยวจังหวะกันอีกทีหนึ่ง ได้12รถ3รถ ถมดินถมดิน15รถครับได้แล้วอีก2รถ2เที่ยว ครบเบ็ดเสร็จ15คันครับ15คันรถ15คัน5คันรถ จานต้น ระเบียงไม้ไผ่ เสียหนุ่ย พ่อค้าขายขี้ยาง <laughs> 15รถ เปีย เต็มแล้ว ยอดหมา รถ ถูกไส้ใหญ่นะลงครับ ทั้งหมด15รถ เต็มเปี้ย อันนี้เตรียมที่ เตรียมดินไว้ก่อนก่อนจะยกกระต๊อบน้อยอยู่ รถละ250ยังไม่รวมดันค่าดันอีก30ต้องคิดค่าดันด้วยอีกตอนเย็นนี้เดี๋ยวจะมีดัน ตอนเย็นนี้ดันอีกครับตอนเย็นนี้ดัน รถดัน ครับ กันไก่กันแม่งแต่ว่า ยังบ่ทันนั่นเลย